วันนี้สวัสดีครับ
บ่าวบอย
บ่าวบอยครับผม วันนี้ก็มือวันพระใหญ่ สิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ก็ไปปล่อยปลา ให้อาหารปลา ก็จะทำเป็นประจำครับทุกวันพระ ถ้าฝนบ่ตก แต่มื้อนี้ก็ฝนตกอยู่แต่หยุดไปแล้ว
ทางไปปล่อยปลาเนาะ
ทางเขาคนก็ขยายทางใหม่ ขยายกว้างกว่าเดิมวะเนี่ย จากสองเลนเป็นสี่เลนมันเนี่ย
พ่อจะไปปล่อยปลาทุกวันพระ
แม่นแล้วไปทุกวันพระ ถ้าเมื่อใดฝนบ่ตก ถ้าฝนตกก็ วันถัดไป
วันถัดไป ตอนนี้ทางกำลังทำค่ะ ไปปล่อยปลาปล่อยที่ศาลปู่อนุสาวรีย์
หนองปูอนุสาวรีย์ขอบคุณบางกลางข้าว
พ่อน้องหนองปู่ คนนครไทยจะรู้จักกันดีนะคะเขาจะจัดงานตอนมีงานลอยกระทง ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลจากตลาดขับรถไปแป๊บเดียว
ตอนนี้น้ำก็ออกเต็มเลยน้ำเนี่ย น้ำฝนจักปลาไปหมดแล้วจักบ่ มีตั้งหลายปลาหลายอย่างอยู่ ปลาสวายปลาดุก
ปีที่แล้วปลาเยอะ
ปลาตะเพียนกบก็มี
ถึงแล้วนะ อนุสาวรีย์วันนี้ฝนตกด้วยค่ะวันนี้ฝนตกตอนเย็น
ตกไอ้เงี้ยไอ้เงี้ย
ตกแบบตก
ตกไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยตกลิน
ฝนตกลินลิน ตรงนี้คือแหล่ง ที่สาธารณะนะจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะแต่วันนี้ ฝนตก ไม่มีคนเลย
อยากกันนี้จ้าปะ ไม่เคยทำนั่นน่ะ
ค่ะ วันนี้มีขนมมาน้อยวันนี้ขนม ทำน้อย
กินใช่ไหม โอ้ย
<laughs> อร่อยขนาดหมายังไม่กิน <laughs> ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะ อันนี้ปลา จะมาปล่อยทุกวันพระ ที่นี่เขาจะจัดงานลอยกระทงทุกปีนะคะ ตั้งแต่หลังโควิดปลาก็จัดตลอด อันนี้ พ่อคุณศรีอินทราทิต พ่อคุณบางกลางข้าวนะคะ สาธุ วันนี้ลูกมาปล่อยปลานะคะ อันนี้คือตอนเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายเยอะ แต่วันนี้ฝนตก พอระวังลื่นนะ คอยนี่แหละ งดก่อนลื่นตกน้ำไปทีนึงแล้ว ปล่อยปลา ที่นี่ปลาเยอะนะคะแต่ไปกับน้ำหมด ฝนตกไม่ขึ้นเลย อันนี้น้ำขึ้นเยอะแล้วนะคะเนี่ย ธรรมดาจะลงจะลงไปปล่อยข้างล่างได้ แต่นี้น้ำขึ้นมาเยอะ
พูละ ลักเสาพูละเสาใหม่พูละ
อ่า อันนี้ปลาเยอะแต่วันนี้ฝนตกปลาไม่ค่อยไม่ค่อยมี
แม่ตะมูเอ้ยตีตีตีทางเด้อ
เดี๋ยวเราไปปล่อยปลาก่อนนะคะ
เจ้า ก็ซื้อมาจากเชียง
อืมซื้อมาจากเขียงในตลาดนะคะ ทุกวันพระ ครอบครัวจะมาปล่อยกัน
ฝนก็ตกห้ามห้ามพี่น้องเอ้ยตกเพาะเพาะวันน่ะ
เมื่อกี้ปลา ฝนตกตลอด ดีนะวันนี้ไม่มีลม พอเปียกฝนไหมเนี่ยกลางร่ม
โดนอยู่
เดี๋ยวขออนุญาต
จากกางเกงเป่าขาดจิกบอ
<laughs> ขออนุญาตปล่อยปลาก่อนนะคะฝนตกหนักฝนตกลงเม็ดเยอะ ปล่อยปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
โอ้ปล่อยปลาเสร็จแล้วกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝนก็ตก
<laughs>
หมดก็กัดอีกโอ้ย
หมดเยอะ ฝนตกหนัก
หมดหนีน้ำ เอ้ยกลับละ
บรรยากาศดีมากตอนเย็น สาธุ แคล้วคลาดปลอดภัย ดูฝั่งนู้นแดด โล่ง ฮะ กลับละ วันนี้
ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากนะเด้อครับพี่น้อง
นึ่งปลากินข้าว บ่าวบอยจะนึ่งปลากินข้าวให้กิน
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้บ่อยๆนะเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเสนอแต่สิ่งดีๆพี่น้องครับขอบคุณมากครับผม